อ่า คุณมิยุกิยะ อาคารแผ่นดินไหวที่ตุรกีที่ถล่มแนวดิ่งกับล้มไปด้านหลังทั้งแถบเกิดจาก คืออย่างนี้ เราต้องมารู้เรื่องว่าเวลาเกิดแรงแผ่นดินไหวอะ แรงมันเป็นแบบไหน แรงมันไม่ได้มากดลงนะ แรงมันคือการเขย่าข้างๆ ตึกเป็นแบบเนี้ย ผมไม่ได้กดลง ไม่ได้ ไม่ได้ดันอย่างนี้ ไม่ได้ดันแบบนี้ ไม่ได้ดันอย่างนี้ ไม่ได้ดันให้ล้ม สิ่งที่มันทำแรงแผ่นดินไหวทำคือมันเขย่า เขย่าข้างๆ เขย่าไว้หรือว่าเขย่าข้างๆ มันเขย่าแบบนี้ครับ ทีนี้มันขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่า structure หรือโมเดลของโครงสร้างอาคารว่ามัน มันเป็นยังไง การที่มันล้มหลังแสดงว่ามันจะมีหลายๆเสาใช่ไหม อาคารมีเป็นร้อยเสาเป็นสิบสิบเสาเลย แสดงว่ามัน มันมีจุดที่ ที่หักก่อน เช่นเสาตรงด้านหลังหักก่อน มันก็จะล้มหลัง แต่ถ้าสมมติว่าเสามันแข็งแรงเท่ากัน แล้วโดนแรงแบบนี้เท่าๆกัน มันก็เหมือนยื้อยื้อยื้อจนแบบเสาอะทุกต้นอะถึงจุดวิบัติพร้อมๆกันก็พร้อมๆกันมันก็จะลงตรงๆ เพราะนั้นมันขึ้นอยู่กับแต่ละอาคาร แต่แรงอะมันจะเกิดแบบนี้อย่างเดียว คือมันคือการเขย่าเขย่าเขย่าข้างๆ เขย่าทางข้าง เขย่าทางข้าง เหมือนคุณเอามีแป้นหนึ่งแล้วมีมีลูกกลิ้งมาเขย่าเงี้ย แล้วคุณเอาตึกไปวางเงี้ย เนี่ยแหละเป็นการเช็ค มันก็จะโยกกลับแบบเนี้ย มันพอคุณของเนี่ย แล้วคุณดึงไปดึงมา มันก็จะโยกสะบัดไปสะบัดมาอย่างเงี้ยนะ จนกว่าจะพังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อยู่ที่ตัวเขาเรียกว่า structure model นะ เสาคานโครงอะไรซึ่งมันรวมกันเป็น structure เนี่ย มัน มันมีความแข็งแรงจุดตรงไหนอ่อนตรงไหนแข็งไม่เท่ากันนะครับ ไม่เท่ากัน รุนแรงมากนะ ผมเห็นในคลิปที่ตุรกีแบบตึกทั้งตึกถล่มลงมายังต้องมีคนติดอยู่ในตึกแล้ว แล้วแบบเขาเรียกว่า sudden หรือทันทีทันใดเลยนะ ไม่มีโอกาสหนีเลยอ่ะ เอาจริงนะ พูดแบบตรงๆเลยนะ ถ้าตายเลยอ่ะ ถือว่าโชคดี ผมว่าเชื่อว่ามีคนที่ตายช้า คือกู้ภัยกู้ไม่ทัน กู้ไม่ทันอ่ะ กว่าจะเอาหินออกแต่ละก้อน คือต้องมีคนที่อาจจะวันหนึ่ง อีกวันหนึ่งค่อยเสียชีวิต อีกสองวันค่อยเสียชีวิตเนี่ย ยิ่งนานอ่ะ ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งแบบทรมาน นึกออกไหม แบบก็แล้วแต่บุญทำกรรมแต่งอ่ะ ถ้าเป็นภาษาพุทธอะนะ แต่แบบ อื้อหือ เห็นแล้วแบบมันแรงมาก ว่าตอน ตอนเขาเรียกว่าตอนช็อกแรก ว่าแรง อันนั้นว่า อันนั้นว่าแรงแล้วนะ ว่าอันตรายนะ จริงๆความเสียหายอะ ตอน after shock อะ เสียหายมากกว่า คือตึกส่วนใหญ่เนี่ย มันจะคล้ายโดนช็อคแรกเนี่ย อาจจะไม่พังไง แต่ว่าแบบพร้อมจะพัง อ่า ถูกไหม สมมติ wave แรก เจ็ดจุดแปด อาจจะหนักที่สุด ไม่พังเว้ย แต่ถ้าคุณยังอยู่ในตึกนั้นน่ะ แล้ว after shock มา มันอาจจะไม่ต้องถึง เจ็ดจุดแปด ไง มันอาจจะมา หก แต่ตึกแม่งแบบ ไม่ต้องหกหรอกครับ นกบินมาชนผมก็พร้อมจะพังนะนั่นน่ะตรงนั้นแหละมันจะเสียหายถ้าแบบถ้าออกมาจากตึกก่อนที่มันจะถล่ม after shock ได้อะมันก็จะปลอดภัยแต่ถ้าคาอยู่แล้วมี after shock เนี่ยส่วนใหญ่ก็เสียหายเยอะเพราะว่าตึกมัน fail หมดแล้วไอ้รอบแรกอะตึกมันแข็งมากมันมันยังฝืนได้อยู่พอแต่ว่าตอนนี้มันแทบจะเพียงแต่มันยังไม่ถล่มลงมาเสาแตกร้าวคานแตกร้าวหมดแล้วพร้อมที่จะถล่มแล้วคือใช้งานไม่ได้แล้วพอเจอ after shock อะไม่ต้องเจอเท่ากับเท่ากับช็อคแรกก็ไปยังไงก็ไปนะครับเพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าถ้าเจอต้องออกมาข้างนอกอาคารเพราะเราไม่รู้ว่าเดี๋ยวมี after shock ครั้งแรกอ่ะอาจจะอยู่ใต้อันเนี้ยอยู่อยู่อามุดใต้โต๊ะส่วนใหญ่อันนี้หลักการคือเพราะว่าความเสียหายส่วนใหญ่นะถ้ามันยังไม่ถึงจุดตึกถล่มจะเจ็บก็คือฝ้าตู้ล้มพวกนี้แหละคือที่เขาบอกทำไมให้อยู่ใต้โต๊ะเพราะว่าส่วนใหญ่อ่ะมันจะเกิดบาดเจ็บก็ตรงนี้แหละตรงตู้ล้มของล้มฝ้าถล่มใส่ลงมานะตึกยังอยู่นะครับช็อคแรกต้องอยู่ใต้โต๊ะแต่เสร็จแล้วต้องออกมาให้เร็วที่สุดเพราะไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ